เดี๋ยวว่า
คุยเถอะ ตัดต่อเอาตัดต่อเอา
ใจเย็นระวังมันเห็นด้วยเอเลยแหละ
จัดเลยครับจัดเลยครับมันปั๊มครับ
แม่งปั๊มหาพ่อ
เขาปั๊มลูกกระสุนปืนครับ
ปั๊มแม็กปั๊มโน้ต
เขาปั๊มหมดเลยครับตอนนี้คือเขาปั๊มอย่างเดียวครับ
โน้ตนี่มันเอาไปทำอะไรวะ อ้าว
เอาไปกวนตีนคน
โอ้โห
เอาเลยครับจัดเต็มครับแอด ถ้า และเดฟเซิร์ฟนี้ไม่แบนครับผมก็ไม่รู้จะเล่นเซิร์ฟไหนแล้วนะครับมอ จัดเต็มแล้วบัส
เดฟเซอร์นี้ก็จังไรหน่อยนะเดฟแม่งเกรียน
ใช่เลยครับ
เดฟเชียนจริง
มาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ทายทายทายระวังระวังระวัง
เฮ้ยใครอยู่เซิร์ฟสองมาตอนเนี้ย ใครอยู่เซิร์ฟสอง
สอง
เอออยู่ไว้อยู่ไว้เดี๋ยวกูไป มึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหน
ระวังระวังระวัง
มึงอยู่ตรงไหนของเซิร์ฟสอง
มาทิ้งแล้วมาทิ้งแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ๋อ มันมาเอาลูกไปนี่หว่า
ก็มันเกียงก่อนแล้วก็เกียงกลับ เออกูค้างไว้
แอร์ดีแอร์ดีแอร์
ไม่หลุด
ยังผมดูให้
ที่ไหน อ๋อ
ใส่แรงการปั๊มมันแรงเกินครับคุณเลยหลุด หัวล้อดิหัวล้อดิ นี่ อย่าหา
<laughs>
จะหาทำไมวะ ต้นตีนะฮะ
ไอ้กูอยู่ตรงหน้ามันเลยมันจะเห็นกูอ่ะ
มาแล้ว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 ระวังมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
คือหายแล้ว
ยัง
โคตรโง่เลยอ่ะ
เอ้ยนี่กูอยู่ข้างมันเลยนะเนี่ย ดีแล้ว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 
บอล
โด
ไม่ต้องปั๊มเอง
ไปโดของเขาอะเฮ้ยกูไปด้วยเซิร์ฟไปเซิร์ฟไปเซิร์ฟไปหมอ เฮ้ยเซิร์ฟไปเซิร์ฟไปเซิร์ฟสี่เซิร์ฟสี่อะ ไม่เข้าแล้วเซิร์ฟสองเซิร์ฟสองรอบกูหลุดเลย
ไปเก็บคนบนตึกกับผมป่ะ
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
ไม่ผมรู้
ยังไงวะ ยิงแล้วก็โดดเข้าเตะมันนะ อยากไปทำลายเขาที่ เขามักเล่นสนุกสนุก
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนแอบเลยซูเปอร์แมน แอบแอบแอบยังรอ
อืม ว่าไปเก็บแม่งก่อน ใครมีของตีผีบ้างผมยืมไปเนี่ย
ผมมีไฟฉายแล้วว่ะ
ไฟฉายไม่น่าตีทัน
<laughs>
ผมมีมาเอา
ไหนอะ
ที่อะไรอ่ะ
แอดแซด ไหนอะ
ไอบอลสีไอ้บอลเกียบไปเก็บอะ
นั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปเก็บมัน
นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแอบแอบแอบมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวผมดูให้มันดอกอะไรอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เอามันรู้อ่ะ มันไปแล้ว โอ้โห
เอาต่อเอาต่อ
เอา ไอ้เหี้ยนึกว่าจะรู้ โอ้โห
ไปแล้ว โดครับโดโลครับโดเกาะ เอ้ยกูโดมาเซตหนึ่งเลย
ดูแล้วผมดูแล้ว
นี่เป็นไม้อะ
ให้ผมช่วยยิงไหมหรือว่ายังไง โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยกูไป drop คืนเขาก่อนดีกว่าให้มันมีสี่ชุดเอาอะ ตอนแรกมันมี ตอนแรกมัน drop ไว้สองอย่างละสองเว้ยกูเก็บมันมาชุดหนึ่ง
เร็ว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 เฮ้ยแคนแดงใครแคนแดงอ๋ออ๋อ เฮ้ย19สไวเวอร์ใครวะ1911อ่ะ ชิบหายแล้ว เอายังไงดีกับของโดไปเลยไหม มันมี night vision ด้วยนะเว้ย
เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยมาแล้ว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  ลบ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 
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง เดี๋ยวมันได้ยินเสียงปืน เอาชิบหายแล้วมัน เก็บมาแล้ว
ไม่ได้ยินหรอก
มันเอา night vision มาแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยเขาออกมาแล้วครับ เขาไม่ทิ้งเขาไม่ทิ้ง อย่าไปโด้ของเขาเลยอย่าไปโด้ของเขา เฮ้ยดอกไปเยอะๆดอกไปเยอะๆเฮ้ยทำเป็นดอก M107 เลยให้มันนะวะ กูมี กูมี
เดี๋ยวมันงงหรอกมาไงมาไง เดี๋ยวมันก็งงหรอกว่ามาไงวะกูไม่ได้ตอบนะ
M107 หาคืนให้กูด้วยนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ กูเข้าเซิร์ฟไปเนี่ยกลัวมันเจอกู กูกำลังเข้าเลยเนี่ย สตีแล้วอ่ะกำลังเข้าเลย นี่เพลงเนี่ย
เฮ้ยซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
สุดแล้ว
มึงถ่ายคลิปดิ เหรอไปถ่ายยาวๆเลย เอวี่เป็น M107
เหวอเหวอเหวอ เหวอสักพัก
<laughs> งงงง
งงงง ตกไปเลยเฮ้ยกูเข้าไปยังวะเดี๋ยว เฮ้ยกูเข้าไปยังวะ เฮ้ย เข้าแล้ว ได้แล้ว